เวทีเวทีนี้ค่อนข้างตรงกันข้ามกับเวทีของคอป ชัดมากเอาแค่ความเป็นเพศก็ได้นะครับ คอปผู้ชายเป็นพรึบมีแม่ยิงหนึ่งคนนะครับแต่ที่นี่ผู้หญิงเป็นใหญ่ส่วนผม ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นหญิงเป็นชายเราอยู่ด้วยกันได้ก็ก็ตื่นเต้นครับก็ ก็เพิ่งได้เห็นตัวจริงนะครับของรายงานที่มูลค่าแพงที่สุดในในโลกนะครับ มันแพงยังไงดูนะครับรายงานเล่มนี้ส่วนที่เป็นเนื้อหาจริงๆคือสองร้อยเจ็ดสิบหกหน้า เงินที่ใช้ไปเขาของงบเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะครับถ้าเอาจำนวนหน้าไปหารก็จะพบว่าหนึ่งหน้าตก สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทแปดสิบห้าสตางค์ห้าสิบเอ็ดสตางค์นะครับ แพงไหมครับ <laughs> เอาเงินใครไปไปทำได้เยอะขนาดนั้น แต่เขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดล้านแต่ใช้ประมาณหกสิบห้าล้านสองแสนกว่าบาทถ้าหกสิบห้าล้านสองแสนกว่าบาทโอเคลดราคาให้เหลือหน้าละ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ก็ ก็ถ้าภาษาอีสานบอกว่าเป็นตะอุกอัง คือตัวหนังสือแบบเนี้ยเท่านี้ เจ็ดสิบเจ็ดล้านหรือห้าล้านนี่ประเทศนี้เรารวยที่สุดในโลกแล้วนะครับเรามีเศรษฐีติดอันดับโลกก็เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็ ผมมาพูดอยู่สองเรื่องนะครับก็คือหนึ่งก็คือเรื่องรายงานของคอปซึ่งย่อจากอะไรก็ไม่รู้ซึ่งพี่น้องก็เขียนติดไปแล้วนะครับผมก็ไม่ขออนุญาตพูดนะครับ ครับข้อที่สองก็คือจะพูดถึงรายงานนี้กับจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ที่ ที่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีปัญหาเพราะว่ามีชาวบ้านถูกจับแล้วก็ศาลากลางถูกเผานะครับ เอาเริ่มจากตัวรายงานนี้ก่อนนะครับผมอ่านรายงานนี้ผมรู้สึกว่ารายงานโคตรจะดัดจริตนะครับ แล้วก็วิธีคิดของพวกเขาน่าจะมีปัญหาอย่างยิ่งเพราะว่าในในในการพูดถึงรากเหง้าของปัญหาเนี่ยมันมีข้อหนึ่งบอกว่าความรุนแรงทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นเพราะทักษิณโฟนอิน คือ ถ้าทักษิณโฟนอินแล้วมีคนตายเนี่ย <laughs> ผมว่าทักษิณน่าจะโฟนอินไปราบสิบเอ็ดนะครับ <laughs> นะ ไม่ ไม่ต้องโฟนอินไปราบเจ้าประสงค์หรอกไปราบสิบเอ็ดไปที่ไหนที่อยากไปน่ะโฟนไปเถอะครับ แต่มันกลายเป็นเงื่อนไขว่าการที่ทักษิณโฟนอินมันทำให้เกิดความรุนแรงมันเป็นมันเป็นเงื่อนไขเป็นรากเหง้าปัญหาได้ยังไงแต่การที่ทหาร ปืนใหญ่รถถังหรือว่าลูกกระสุนดินประสิวที่เขาหิ้วมาเป็นแสนๆเนี่ยมากระหน่ำใส่ชาวบ้านไม่ถูกกล่าวถึงอ่ะ คุณไม่อ่านรายงานของสปชหรือไงเขาทำให้ตั้งดีกว่าคุณตั้งเยอะ นะ เขาทำ เขาทำก็คนไม่เยอะเขาไม่ได้มีคณะกรรมการไม่ได้ใช้เงินถึงเจ็ดสิบเจ็ดล้านแต่เขามีรายงานหนาตั้งเท่าไหร่ครับพี่น้องครับ พันกว่าหน้า ซึ่งมันมันต่างกันมากเอาแค่เรื่องนี้ก่อนทีนี้ ทีนี้มาดูข้อเสนอแนะข้อสรุปผมว่าคือไม่ต้องไม่ต้องอ้างว่าทำความจริงให้ปรากฏเพราะทั้งหลายทั้งปวงที่คุณอ้างมาทั้งหลักสันติวิธีทั้งหลักการธรรมาภิบาลทั้งเรื่องการปฏิรูประบบศาลอะไรพวกนี้มันมีคนกล่าวไว้เยอะ กันมากแล้วแล้วก็สิ่งที่คุณนำมามันแค่การไปอ่านหนังสือแล้วก็มาเขียนซ้ำ นั่นคือปัญหาไงถ้าคุณจะทำงานวิชาการก็ทำแบบนักวิชาการหน่อยอย่าอย่าหลอกเขาอย่าหลอกชาวบ้านอย่าหลอกแหล่งทุนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคนที่ถูกกล่าวหามีแต่ชายชุดดำ ผมเขียนกวีนะครับหน้าตาแบบ <laughs> คนตัดอ้อยเนี่ยเขียนกวี ผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพื่อเพื่อจะพูดถึงรายงานฉบับนี้นะครับ รายงาน รายงานสีขาวมีเรื่องเศร้า กวีแล้วนะนี่กวีแล้วนะฟังนะ รายงานสีขาวมีเรื่องเศร้า เรื่องความตายเป็นสีเทา ความตายสีเทาเพราะถูกระบาย ระบายด้วยชายชุดดำ ชายชุดดำอยู่ทุกที่ อยู่ที่นี่ อยู่ที่โน่นอยู่ที่นั่น ที่งานศพสีเทา ยายชุดดำร่ำไห้ ร่ำไห้กับความตายสีเทาของลูกชาย ชายชุดดำช่วยงานศพ ยายชุดดำหยุดร่ำไห้และพร่ำพูด พรั่งพรูถ้อยคำที่ข้างแค้นออกมาว่า ชายชุดดำอยู่ที่งานศพลูกฉันนี่แล้ว ชายชุดดำที่อยู่ในรายงานนั้น เป็นเพียงลมปากของชายใจดำครับนี่คือบทกวีผมนะครับ ก็ก็จะให้พูดอะไรล่ะทีนี้ไปที่อุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีนี้ก็แปลกเพราะว่าเขาเพิ่งบอกว่าตัวเองเพิ่งมีอายุครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนั่นคือแบบเป็นทางการซึ่งเขาก็ยอมรับศิโรราบต่ออำนาจที่กรุงเทพเข้าไปตีอุบลให้เป็นเมืองขึ้นหลังจากปราบกบฏผีบุญก็เลยนับว่าอุบลราชราชธานีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีอย่างภาคภูมิใจซึ่งซึ่งมันก็ต้องมีอะไรผิดผิดตกบกพร่องไปบ้างแต่ว่าในกรณีเผาศาลากลางจังหวัดเนี่ย หลายคนคงทราบดีว่า ในรายงานฉบับนี้มีการพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีกี่มากน้อยนะครับเท่าที่ผมและทีมงานคือทีมงานที่อุบลก็คือมีอาจารย์มีคนที่มาช่วยงานนะครับถูกกล่าวถึงสิบเอ็ดครั้ง และในสิบเอ็ดครั้งมีสี่ครั้งที่พูดถึงการชุมนุม และก็พูดถึงการเผาศาลากลางแต่ไม่ลงรายละเอียดว่าศาลากลางถูกเผายังไง พี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไมศาลากลางถูกเผา มันเก่าถูกต้องมันเก่าหนึ่งละเขาอยากสร้างใหม่แต่ไม่รู้จะสร้างยังไง อันที่สองมันถูกเผาเพราะมันจะต้องถูกเผา จะต้องถูกเผาเพราะมันเริ่มมีแพะที่จะมารับบาปแล้วคือใคร คนเสื้อแดงไม่ใช่ชายชุดดำ คือคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงอยู่ที่อุบลไปทำอะไรวันนั้น คนเสื้อแดงที่อุบลรวมตัวกันยังไงคนเสื้อแดงอุบลเต็มอายะคือว่าเต็มไปหมด คนเสื้อแดงอุบลมีแบบไหนบ้างแดง แดงอุดมการณ์เข้มข้นแดงแบบที่เราควรจะแดงนะครับ หนึ่งอย่างเงี้ยครับสองแดงทักษิณ รักทักษิณใครมากูไม่เอากูจะเอาทักษิณ แดงที่สามแดงไหนครับแดงเพื่อไทยแดงเพื่อไทยไหนแบบหัวคะแนนไงชาวบ้านแดงกูไม่แดงได้ไงกูก็แดงตามสิแต่แต่อยู่แถวหน้าไหม I don't know แดงที่สี่คือแดงเสรีชน แดงที่ห้าคือแดงชักธงรบแดงชักธงรบนี่คือแนวหน้าที่มาร่วมกับพี่น้องที่สนามหลวงที่ราชดำเนินที่สี่แยกคอกวัวทุกที่ที่มีการชุมนุมของคนเสื้อแดงแล้วก็จะมักถูกทำร้ายถูกจับกุมกลับไปเสมอ แล้วก็แดงอีกพวกหนึ่งคือแดงที่แบบ ไม่รู้จะเหลืองไปทำไมเพราะอ่านข่าวอ่านข้อมูลข่าวสารแล้วกูจะเหลืองไปทำซากอะไรวะกูก็เลยต้องแดงเพราะว่าข้อเท็จจริงมันเต็มตามันแดงมันตำตามันเรื่องมันแดงขนาดนั้นคุณจะเหลืองไปทำ อะไรนะครับ ทีนี้ ในวันที่ศาลากลางถูกเผามันเกิดจากความตายของพี่น้องที่ราชประสงค์ราชปรารภที่สี่แยกคอกวัวมันมากมายเกินไปคนอุบลทำอะไรครับที่นั่น อ่าเขาติดตามข่าวสารผ่านอะไรผ่านเคเบิลทีวีพอเคเบิลทีวีถูกตัดก็ไปดูอะไรครับเข้าอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตถูกบล็อกทำไงครับไปรวมตัวกัน ในวันที่ศาลากลางถูกเผาเขาไปเผายาง ไปเผายางที่หน้าบ้านสสพรรค เออนั่นแหละ ไปเผายางก็ถามตำรวจก่อนว่าเผาตรงนี้ได้ไหมเขาเผาตรงนั้นได้ไหมตำรวจก็บอกว่าเผาได้แต่ให้ห่างๆบ้านเขาหน่ะเขาก็เผายางเผาบ้านคนนี้ปุ๊บก็ไปเผาบ้านที่ไอ้แจกปลากระป๋องเน่านะครับเออนั่นนะครับ พอเผาเสร็จแล้วทำไงก็มารวมกันที่ศาลากลางจังหวัดข้างหน้าศาลากลางจังหวัดเขาก็เผายางรอบข้างหน้าศาลากลางจังหวัดเป็นจุดจุดจุดไประหว่างเผาก็มีตำรวจว่าตรงนั้นเผาได้ตรงนี้เผาไม่ได้เพราะข้างในศาลากลางทำไมถึงไม่เข้าไปเผา มีกองกำลังตำรวจกองกำลังทหารอยู่กันเต็ม อ่า มีเท่าไหร่เอามาหมดแต่ในนั้นชาวบ้านเข้าไปไม่ได้ ที่รั้วทิศตะวันออกเฉียงเหนือของศาลากลางจังหวัดชาวบ้านก็ชุมนุมกันอยู่ก็มีแนวตำรวจป้องกันกันอยู่ตำรวจกับชาวบ้านอยู่ด้วยกันเป็นไงครับ ก็ ยื่นน้ำให้กันก็ถามกันเออไม่เฮ็ดยังมือดีเจ้าขึ้นมาเขาสิปาปะหูโอ้ยมาก็บ่เป็นยังข่อยอยากมาข่อยเสือแดงข่อยใจมันแดง เขาก็ทำแบบนี้แต่ไอ้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรั้วของศาลากลางจังหวัดมันเปลี่ยนทันทีเมื่อแถวตำรวจถูกผลักไปอยู่อีกฟากหนึ่งแล้วแถวแถวทหารเข้ามาแทน ด้วยความแค้นที่ทหารมันยิงชาวบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ชาวบ้านที่อยู่นอกรั้วศาลากลางก็เริ่มจะขย่มเขย่ารั้วศาลากลางซึ่งมันเก่ามากแล้วรั้วก็พังพอรั้วพังเป็นไงครับพี่น้องก็กรูกันเข้าไปหน้าศาลากลางจังหวัด ระหว่างกรูเข้าไปมีเสียงดังปักปัก ปัก ปักปักปักไม่รู้อะไรแต่จู่ๆผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตัวผอมมากก็เธอก็เดินเรียบๆไปข้างๆตำรวจเพราะคิดว่าอยู่ใกล้ตำรวจจะปลอดภัยเธอถูกยิงที่ขาแล้วล้มลง พอเธอถูกยิงที่ขาแล้วล้มลงคนก็ประกาศว่ามีผู้หญิงถูกยิงมีเด็กถูกยิงก็วันนั้นมีคนถูกยิง ห้าหก คนพอมีคนประกาศว่าคนถูกยิงก็ทำให้คนฮือเข้าไปที่ บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางมากขึ้น ที่น่าสังเกตก็คือว่าทำไมศาลากลางถึงต้องถูกเผาเพราะว่าก่อนที่จะถูกเผาเนี่ยมีทหารอยู่เต็มตำรวจอยู่เต็มอปพรก็อยู่เต็ม พอชาวบ้านฮือเข้าไปผู้ว่าไปสั่งการอะไรสักอย่าง แล้วจากนั้นตำรวจและทหารก็หายไป พอตำรวจทหารหายไปก็มันเหมือนการเปิดทางให้ชาวบ้านเข้าไปใกล้ตัวศาลากลางจังหวัดชาวบ้านที่ถูกจับ ตอนนี้มีอยู่สี่คนนะครับถูกจับข้อหาหนักก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์ ยังอยู่ที่เรือนจำพิเศษที่หลักสี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เผา คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอไปเพื่อเผายางเผายางเสร็จเธอก็จะกลับ แต่ดันมีภาพเธอไปอยู่ที่บริเวณหน้าตัวอาคารศาลากลางจังหวัด นั่นแหละเป็นหลักฐานให้สามให้สี่คนนี้ถูกจับ ทุกคนบอกว่าในสี่คนบอกว่าทุกคนบอกว่าเพลิงมันมาจากชั้นสอง พวกเขายังอยู่ชั้นล่าง พอมีเพลิงมันไหม้ก็มีคนวิ่งลงมา จากนั้นที่อุบลราชธานีก็มีการออกหมายจับมีถ่ายรูปมีหมายจับแปดร้อยสิบสี่ราย จับได้แปดสิบคนในนั้นมีเด็กและเยาวชนไปซื้อของเซเว่นในช่วงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับแล้วก็มีคนถูกจับติดคุกแล้วล็อตล่าสุดที่เขาตัดสินใหญ่ก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีที่แล้ว ยี่สิบสี่สิงหาคมมีเก้าคนซึ่งถูกจับฟรีแล้วก็ถูกปล่อยตัว อีก อีกสี่คนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตลดโทษเหลือหนึ่งในสามคือสามสิบสามปีกับสิบสองเดือนนั่นคือศาลท่านคิดว่ามนุษย์จะอายุหนึ่งร้อยปีนะครับท่านถึงลดโทษให้แบบนั้นไม่รู้ว่าท่านจะอายุยืนแบบนั้นจริงไหมแล้วก็ ตอนนี้ก็คือ ประสบการณ์กับสปชเอ้ยประสบการณ์กับสปชคือผมช่วยเก็บข้อมูลแต่คอปเนี่ย เขาไปทำอะไรบ้างเขาก็ไปชมวิวที่อุบลประมาณสี่ครั้งนะครับ ท่านก็นั่งเครื่องบินกันไปก็ไปถามหาชาวบ้านว่าใครเดือดร้อนใครรับผลกระทบ พอหนึ่งปีผ่านไปมีคนถูกจับในคุกคอปก็ไปก็ไปเริ่มต้นในวงประชุมที่โรงแรมว่าชื่ออะไร เป็นอะไรมาก็คือเหมือนข้อมูลเบื้องต้นมันไม่เคยถูกบันทึกทั้งที่เวลาผ่านไปทั้งหนึ่งปี แล้วก็เวลาจะลงพื้นที่ก็มีคนชอบโทรไปถามพวกอาจารย์อย่างพวกผมซึ่งซึ่งก็เป็นอาสาสมัครไปตั้งกองทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้ต้องขังอย่างเสื้อที่ผมใส่นี่ก็คือเราหาเงินช่วยเหลือครอบครัวเขานะครับก็โทรไปถามว่าจะไปหาชาวบ้านคนนั้นคนนี้ได้ไหมก็ก็ไปสิหน้าที่คุณมาถามผมทำไมผมไม่ได้เป็นเจ้าของชาวบ้าน เขาก็เรียกชาวบ้านมาประชุมที่โรงแรมประชุมที่โรงแรมก็มาเริ่มตั้งต้นถามอ้าวป้าซื้อยัง ผู้ใดเป็นยังพ่อใหญ่ซื้อยังผู้ใดเป็นยังก็คือทุกอย่างมันเริ่มต้นที่โต๊ะประชุม <coughs> แล้วก็โทษครับเขาบอกว่าเขามีทีมงานทำงานเต็มไปหมด นะครับในรายงานเขาบอกว่า มีอนุกรรมการหนึ่งร้อยสิบหกคนมีเจ้าหน้าที่สี่สิบแปดคนมีค่าจ้าง เต็มไปหมดนะครับแต่ว่าข้อมูลเหล่านี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเวลาหนึ่งปีผ่านไปมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนคุณภาพการทำงานของเขาใช่ไหมว่าคุณไม่ได้ใส่ใจผู้ที่รับผลกระทบ คุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องความเดือดร้อนของคนที่ถูกจับกลุ่มคุมขังจริงๆแล้วมันก็สะท้อนชัดเจนในรายงานสีขาวของคนใจสีดำเนี่ย ว่าคุณไม่ได้สนใจชาวบ้านที่ที่ถูกกระทำโดยอำนาจรัฐแล้วคุณก็ยังไม่กล้าที่จะบอกด้วยซ้ำว่ารัฐใช้ความรุนแรงไม่ใช่เกินกว่าเหตุเยี่ยงสัตว์ เดรัจฉานที่ปฏิบัติต่อมนุษย์มือเปล่า นี่คุณ ผมว่าคอปควรจะ ควรจะยังไงดีอ่ะถ้าถ้าเป็นการสอบอ่ะ ถ้า ไม่ไม่ทุกคนต้องตายอยู่แล้วครับถ้าถ้าผมเป็นคนให้คะแนนผมจะให้ F ลบนะ ติด F แล้วติดลบต้องแก้หลายรอบเพื่อถึงจะผ่านมาถึง F ได้แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ เมื่อเมื่อดูการทำงานของพวกเขาแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือว่า ตอนนี้ที่อุบลราชธานีมีชาวบ้านสี่คนที่ยังถูกจับกุมคุมขังที่ ศาลพิเศษที่หลักสี่นะครับเอ้ยที่อะไรเรือนจำพิเศษที่หลักสี่นะครับ ปัญหาของคนที่ถูกขังทั้งสี่คนก็คือว่าฐานะเป็นยังไงครับเราเป็นคนมีฐานะยากจนใช่ไหมครับยากจนแบบไม่ต้องเอาเส้นชี้วัดความสุขมามาวัดนะครับอันดัดจริตเกินไปเอาเส้นชี้วัดการมีชีวิตรอดไปวันๆมาวัดยังอยู่ลำบากนะครับ คนหนึ่งครอบครัวคุณสมศักดิ์เอ้ยคุณสมศักดิ์ประสานทรัพย์เขาสูญเสียแม่ระหว่างที่เขาถูกจับกุมคุมขังอยู่ที่นี่ไม่มีโอกาสไปงานศพแม่ ในสี่คนนี้ยื่นประกันตัวมาแล้วไม่รู้นับครั้งไม่ถ้วนนะครับแล้วศาลก็ยังยืนยันว่ามันเป็นคดีร้ายแรงซึ่งอาจจะทำให้เกิดการหลบหนีได้ <coughs> เขาไม่มีสิทธิ์กลับไปเลี้ยงหลานในตอนแก่นะครับเขาไม่มีสิทธิ์ชราแล้วกลับไปเลี้ยงหลานศาลไม่ให้เมตตาแบบนั้นนะครับ อีกคนหนึ่งแม่ก็ตกงานคือแม่ก็แก่แล้วยังต้องทำงานเลี้ยงชีพด้วยการไปรับจ้างก่อสร้างเพราะลูกชาย ที่เป็นกำลังหลักถูกจับอยู่ที่นี่ส่วนผู้หญิงคนเดียวปัทมามูลมินนี่ก็เธอก็อยู่คนเดียวในคุกที่นี่การอยู่คนเดียวมันแค่แค่ไม่ได้ไม่ได้ติดคุกอยู่คนเดียวมันก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่ยิ่งติดคุกคนเดียวมันเป็นยังไงคือ เราไม่ได้คิดว่าศาลจะต้องต้องฟังคนน้ำหน้าอย่างผมแต่ว่าสิ่งที่ศาลควรทำก็คือว่าควรให้สิทธิกับพวกเขาตามรัฐธรรมนูญซึ่ง ปีนทหาร <laughs> ทำให้มันเกิดขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะให้ได้บ้างรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบ ก็บอกว่าใช่ไหม ต้องได้สิทธิประกันตัวชัดเจนอยู่แล้วแต่พวกเขาไม่เคยได้อะไรจากศาลประเทศนี้ที่ที่จะให้เขาได้สิทธิ์เหมือนมนุษย์ทั่วไปนะครับ หลักการของรายงานสปช.ผมอ่านเมื่อเช้าผมเห็นผมเห็นหลักการที่น่าสนใจเขาบอกว่าความจริงต้องมากกว่าหนึ่ง แน่นอนมันเป็นหลักการสากลใช่ไหมครับคนเป็นนักเขียนคนเป็นศิลปินต้องสร้างความลวงเพื่อเผยโฉมหน้าความจริงสสปช.ก็เป็นคนทำความจริงให้ออกมาเล่มหนาแต่คอปคุณบอกว่าความจริงต้องมากกว่าหนึ่งแสดงว่าอันนี้มันเป็นความจริงได้หรือยัง นั่นเพราะฉะนั้นเขาก็บอกตัวเองอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเราก็อย่าได้ให้ค่ากับเขามากนักเพราะกระบวนการทำงานของเขาวิธีการเข้าถึงข้อมูลของพวกเขามันห่วยแตกและที่อุบลราชธานีมันมีปัญหาอย่างมากคือว่าคุณเอาคนเสื้อเหลืองไปเป็นสตาฟเก็บข้อมูล ในหัวใจคนเสื้อเหลืองมองคนเสื้อแดงเป็นไง ไม่ใช่ศัตรูอย่างเดียวต่ำกว่าคนอีกเขาไม่ได้มองเราเป็นคนเขาในขณะที่เรามองเขา อีกแบบหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ในความเป็นเหลืองเป็นแดงในช่วงเวลาที่มันมีความขัดแย้งและต้องการคลี่คลายข้อเท็จจริงอ่ะคุณสมมติว่าผมเป็นคนเสื้อเหลืองไปเก็บข้อมูลคนเสื้อแดงสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรล่ะข้อเท็จจริงไหม ไม่มันคืออคติล้วนๆเพราะฉะนั้นรายงานที่ออกมาผมผมถึงสามารถบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เข้าถึงกระพีกหนึ่งของข้อเท็จจริงที่คุณตั้งธงเอาไว้แล้วก็เขาบอกว่า what happened เขาบอกว่า what happened ก็คือว่าคนเสื้อแดงไง ทำอะไรเผาบ้านเผาเมืองไงเขาตั้งธงไว้อย่างนี้นะครับ What happened คนเสื้อแดงไงเผาบ้านเผาเมืองไง What happened อีกก็คนเสื้อดำไงยิงทหารยิงตำรวจไงแล้ว What happened ก็มีคนเสื้อแดงตายไง What happened ไม่รู้ว่าใครยิงแต่มีคนแต่งกายคล้ายทหารคล้ายอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละแล้วก็เขาถามว่า how it happened มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ทักษิณโฟนอินไงก็คนเสื้อแดงใช้ความรุนแรงมีหนังกระติกไงพกตีนตบมีบัตรนปชไงนั่นไงคือคือมันเกิดขึ้นแล้วก็ why it happened เกิดขึ้นทำไมอ่ะก็ ก็ ก็ไม่รู้อยากให้ อภิสิทธิ์เป็นนายกต่อก็ก็ก็ฆ่ามันดิ แล้วก็ทำไมถึงเกิดขึ้นได้ก็สื่อสิก็ทำไงครับก็ปลุกระดมประชาชนสิครับตามข่าวที่อาจารย์คนอื่นเขาให้ไว้นะครับคุณก็กลายเป็นคนอื่นทำให้เราเป็นคนอื่นโดยที่เราไม่รู้สึกว่ากูเป็นคนอื่นแต่กูคือคนที่มีความเป็นคนเต็มที่มีสิทธิสมบูรณ์ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมความเป็นธรรมพื้นฐานก็คือขอให้ยุบสภาแล้วมาเลือกตั้งชนะกันด้วยสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาธิปไตยถ้าคุณไม่ สามารถเลือกตั้งได้เนี่ยคุณอย่าพูดถึงการมีประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ what impact ตอนนี้เราก็ดูนะครับว่าการชดเชยเยียวยาคนที่ตายไปถึงญาติถึงครอบครัวเขาหรือยังคนที่บาดเจ็บล่ะคนที่ถูกทำให้เป็นผู้พิการล่ะมันไปถึงเขาหรือยังสำหรับที่อุบลราชธานีนะครับเก้าคนซึ่ง ศาล ตัดสินว่าไม่มีความผิด ให้ ยกฟ้อง หลายคนทั้งทั้งหมดยังไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาใดๆทั้งสิ้นการเดินทางของการเยียวยายังไปไม่ถึงแล้วก็ สี่คนที่ยังอยู่ในคุกชะตากรรมย่ำแย่ที่สุดแล้วก็ คุณต้องไปดูตอนครอบครัวเขาจะเดินทางเข้ากรุงเทพค่ารถไปกลับอุบลกรุงเทพมันถูกซะที่ไหนนั่งรถไฟฟรีแล้วมันจะมีอะไรกับพวกเขาเมื่อมาถึง สภาพจะเหลืออะไร เรามีกองทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้ต้องขังที่อุบลซึ่งมันเกิดขึ้นจากการรวมตัวของพวกอาจารย์ ซึ่งหน้าตาไม่เหมือนอาจารย์อย่างพวกผมเนี่ยรวมกัน แล้วก็ ช่วยกันระดมว่าเอ้ยมันมีคนถูกขังเต็มไปหมดนะเราจะหาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวเขาได้ยังไงเราไม่ได้คิดว่าการสงเคราะห์เป็นเรื่องดีนะครับการสงเคราะห์การให้การได้ถุงยังชีพถุงอะไรที่มอบให้มอบให้มันทำให้คุณค่าของเขามันดูต่ำลงต่ำกว่าเราแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าเราต้องทำเพราะสิ่งที่มันควรจะได้สิ่งที่พวกเขาควรจะได้มันไม่เคยถูกหยิบยื่นให้ เราทำเพราะเราต้องการให้พวกเขาได้รู้สึกว่าเขายังมีคนดูแลได้ได้ได้เป็นเพื่อนเขาอยู่แต่สิ่งที่เราต้องการสูงสุดก็คือว่านักโทษการเมืองไม่ว่าจะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือคดีเกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะต้องได้รับการประกันตัวเป็นอย่างต่ำนั่นคือสิ่งที่ผมอยากพูดทั้งหมดนะครับขอให้มีความสุขความเจริญครับขอบคุณครับ